ค่ะ วันนี้เราจะมา สาธิตการทำดอกกุหลาบเหรียญโปรยทานนะคะ ก่อนอื่น เราสาธิตใหม่เนาะ เพราะเมื่อคืนไม่ค่อยชัด เตรียมริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ความยาวประมาณ 50เซน ประมาณนี้ค่ะ 4เส้น สำหรับคนที่ทำครั้งแรกหรือเพิ่งหัดทำ ควรเอา สีละ2เส้นก่อนเนาะ แล้วเราก็มาพับครึ่งนะคะ วันนี้เราจะทำดอกกุหลาบกันนะคะ แล้วก็ บีบเลย จะได้ทำง่ายๆ อันนี้ก็มาเอา สีส้มกับสีขาวนะคะ นี่สลับกันแบบนี้นะคะ อธิบายไม่ค่อยเป็นน่ะ แต่ ดูเนาะ เราทำให้ดูง่ายๆนะคะ ก่อนจะมาเป็น ดอกกุหลาบดอกหนึ่ง ทำกันยังไง ใช้เวลายังไง อย่างนี้นะคะ เรียงนิดนึง นี่แล้วก็ พับเป็นเส้นทะแยงนะคะ เอาเส้นข้างบนนะคะ เส้นข้างบนพับนะคะ เอา ไปถึง3เส้น เส้นที่4 แล้วก็สอดตรงนี้นะคะ แล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้จับง่ายๆ ขออนุญาตวางที่ขาเนาะ จับมา3เส้นค่ะ 3เส้น 4เส้นค่ะ 4เส้นขอโทษ แล้วก็เส้นข้างล่างเราปล่อยลงค่ะ แล้วก็จับเส้นที่ไม่ได้หยิบขึ้นมา ก็เป็นอย่างนี้ ทำอย่างนี้ แล้วก็หยิบทีละเส้น ทีละเส้น ปล่อยเส้นที่เราจับไว้4เส้น ทีละเส้น ทีละเส้น แล้วก็หยิบเส้นข้างล่างขึ้นมา อย่างนี้นะคะ นี่ พอเหลือ3เส้นสุดท้าย เราก็จะเอามาสอด เข้ารูนี้นะคะ อีกเส้นหนึ่ง เส้นที่2ก็ สอดไป2รูที่2 รูที่3 แต่เรา เก็บหมดเลยนะ มันก็จะได้แบบนี้ ก็พยายามจับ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  ดึงนิดนึงให้มันเข้ารูป นี่คือเราทำฐานดอกก่อนเนาะ ฐานดอกก็จะตุมๆ ถ้าใครทำส้มเป็นก็ จะทำดอกนี้ได้นะคะ โอเค คราวนี้พลิกค่ะ พลิกอีกข้างหนึ่ง คราวนี้หยิบมา1เส้น แล้วก็นับไปอีก3เส้นนะคะ แล้วก็เอามา ทับทับทับพับพับไปเลย อธิบายไม่ถูกอ่ะ จะทำเร็วนิดนึงเนาะ ร้อนมาก คราวนี้ก็จะเหลือ3เส้นข้างบนก็หยิบเส้นนี้มาทะแยงกับเส้นนี้ มันก็จะเข้ารูปของมันเอง อันนี้เราใช้สีส้มเนาะ สีส้มสวยดี แต่งนิดนึง จับแต่งนิดนึง นี่พลิกกลับไปอีกข้างหนึ่ง ก็สอด หยิบเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ สอดเก็บความเรียบร้อย ความสวยงาม นี่เราจะได้ฐานมัน ได้ฐานที่สวยนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ สอดเก็บ คราวนี้เราจะได้ฐานมันแล้ว ได้ฐานแล้ว ได้ฐานแล้วนะคะ พลิกอีกรอบหนึ่ง อันนี้มาทำกลีบดอก หงายขึ้นนะคะ แล้วหมุน ก็ใส่รูของมันนี่แหละ ใส่ไว้ เส้นอื่นก็เหมือนกันหงาย แล้วก็ดึง จะอยู่แบบนี้ เห็นไหม แล้วเราทำ ก็ทำไป มือต้องเบาเนาะ ถ้าคนทำเป็นแล้ว มือมันจะเบาโดยอัตโนมัติเลย เพราะว่า มันจะทนุถนอมริบบิ้นมากเลย ไม่ให้ริบบิ้นหัก ถ้าริบบิ้นหักแล้วมันกลีบออกมามันก็จะไม่สวย สอดหมดเลยค่ะ เก็บหมดเลย แต่ยัดเอาใส่รูเดิม เราสอดเก็บ เราเก็บหมดเลยนี่ เราเก็บหมดเลยทุกอันที่เราทำเสร็จแล้วอ่ะ ก็ จะได้แบบนี้ นะคะ อันนี้คืออันสุดท้าย พออันสุดท้ายก็เก็บเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม ดอกนี้ควรใช้ริบบิ้นแบบแข็งหน่อยเนาะ ถ้าริบบิ้นอ่อนมันก็จะนี่ เนี่ยมันจะได้อย่างนี้นะคะ คราวนี้เรามาแต่งดอก ไอ้แต่งกลีบมันนี่ ดึงทีละเส้นเรียงกันไปเลยค่ะ ตั้งแต่เส้นแรก เรียงก่อน แล้วก็จับไปด้วยเบาๆมือ นี่ จริงๆอย่างนี้ก็สวยนะ แต่จริงมันต้องเอาเข้าอีกนิดนึง มันจะได้แบบตรงกลางหรือเกสรมันจะได้ดูสวยๆ คนถ่ายก็เมื่อยแล้วนะคะ ออกอาการละ อาการออกละ <laughs> นี่แล้วก็จะได้ดอก นี่คือดอกกุหลาบ แล้วคราวนี้เรามาเก็บค่ะ เก็บความเรียบร้อยนะคะ สำหรับเหรียญเราใส่สุดท้ายได้นะคะ เราใส่ทีหลังได้เนาะ เก็บความเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดนะคะ แล้วก็จะตัด ริบบิ้น ถ้าเราตัดพอดีมันก็จะไม่เปลืองริบบิ้นนะ มันก็จะพอดีเลยกับหนึ่งดอก นี่คือเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาตัดค่ะ เก็บความเรียบร้อยนิดนึง จริงต้องใช้กรรไกรเล็กได้ถนัดมือกว่านี้ อันนี้เราจะมาใส่เหรียญแป๊บนึง โอ้ลืม โทษที นี่นะคะ นี่เราจะมาใส่เหรียญเนาะ สมมติเป็นเหรียญบาท จริงๆดอกกุหลาบนี่ก็ใส่ต้องเป็นเหรียญ5หรือเหรียญ10นะคะ มันก็สอดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้เรามาทำกลีบมัน เนาะ ก็ตัดริบบิ้นมาประมาณนี้ค่ะ ตัดริบบิ้นมาประมาณนี้ สีเขียวเนาะ เป็นกลีบมัน ก็สอดเข้าไปค่ะ ก็สอดอย่างนี้นะคะ ทำทีละกลีบ นี่มันก็จะได้อย่างนี้ ไปโผล่ตรงไหนแล้วก็จะพับแบบนี้ อันนี้เจนนี่ไม่ได้ ให้ถ่ายคลิปสอนนะ เพราะว่าสอนไม่ได้อ่ะ มันอธิบายไม่ค่อยถูกอ่ะ แค่ทำให้ดูเฉยๆเนาะ จะเสร็จแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กว่าจะได้ เสร็จแล้วค่ะ กลีบสุดท้ายแล้ว ดึง อันนี้ก็ตัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกกุหลาบเหรียญโปรยทานเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ นะคะ สวยไหม เดี๋ยวเราจะมาสาธิตทำดอกตูมก่อนมันจะบานอย่างนี้นะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม <laughs> ป้าก็พูดอะไรได้นะ นี่คือทำ
ดอกตูม
เสร็จแล้ว